เวสต์แบงก์ปะทะเดือด สหรัฐส่งรบพิเศษร้อยนายคุมกาซา วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะปาเลสไตน์ แม้ว่าจะอยู่ระหว่างหยุดยิง แต่ก็มีการยิงกันต่อ โดยอิสราเอลในพื้นที่กาซาและเวสต์แบงก์เลย ขณะที่กลุ่มต่อต้านก็ไม่ยอมจำนนค่ะ ตอบโต้เดือดที่เวสต์แบงก์ ทำให้มีการสูญเสียทั้งสองฝ่าย วันอังคารและพุธนะคะ สองวันติดเลย อิสราเอลโจมตีทางทหารครั้งใหญ่ในเขตเวสต์แบงก์ อย่างที่เรียนไว้ ขนกำลังไปเจ็ดกองพัน จะเหลือหรือ ลุยเดือดสิคะ ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิต สิบเจ็ด รายที่เจนิน และ สิบ รายที่ทามูน นี่เป็นพลเรือนนะคะ ด้านนักรบฝ่ายต่อต้าน ล็อกเป้าสิคะ จัดหนักกองพลโกลานี ตอบโต้เอาคืนที่ค่ายเจนินนั่นแหละ มีการวางกับดักระเบิดเก่าของอิสราเอล โจมตีสำเร็จนะคะ ทหารโกลานีดับและบาดเจ็บไม่น้อย อีกมุมหนึ่งของค่ายเจนินอีกเหมือนกัน สื่ออิสราเอลเองล่ะค่ะ ที่ออกมารายงานบอกว่าทหารอิสราเอลเสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บห้านาย สาหัสสามราย เป็นการปะทะแบบประชิดตัวด้วย มีการเผชิญหน้ากันกับนักรบต่อต้านสองนายคือสองต่อห้า หลังจากนั้นนักสู้ของกลุ่มต่อต้านหลบจากพื้นที่อย่างปลอดภัย อย่างที่เรียนผลก็คือดับหนึ่ง เจ็บห้า อีกด้านจุดชนวนบึ้มรถจี๊ปของกองทัพอิสราเอลนะคะ อันนี้เหตุเกิดที่ใกล้กับแกนเมืองอัลซิฮาน เขตเวสต์แบงก์นั่นแหละ ทหารดับทำลายพาหนะสำเร็จ อันนี้รายงานจากเทเลแกรมของฝ่ายต่อต้าน นอกจากนี้ในกาซาฝ่ายต่อต้านเปิดเผยว่าทางอิสราเอลโจมตีนะคะ ลอบสังหารนักรบของฝ่ายต่อต้านไป สิบ นาย ระหว่างการแลกตัวประกันเลย เหตุเกิดนอกพื้นที่ที่มีการส่งมอบตัวประกันให้กาชาด นั่นก็คือในระหว่างการแลกประกันเนี่ย แลกตัวประกัน ส่งตัวประกันให้หน่วยกาชาดเนี่ย ไม่มีการปะทะหรือยิงต่อสู้กัน แต่นอกเขตเนี่ยถล่มตึมต่ำ ทำให้เสียนักรบของฝ่ายต่อต้านไป สิบ นายค่ะ อันนี้ที่กาซาเลย การเคลื่อนไหวของสหรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์เองนั่นแหละ ที่ออกรายงานพิเศษพูดถึงภารกิจทหารรับจ้างต่างชาติชาวอเมริกันในฉนวนกาซา เขาบอกว่าองค์กรหรือบริษัทที่เป็นทหารรับจ้างชาวอเมริกันเนี่ยได้รับการว่าจ้าง จากบริษัทรักษาความปลอดภัยชื่อดังของสหรัฐนั่นแหละ ชื่อ ยู จี Solution ซึ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กเพิ่งเปิดไม่นานนะคะ เขาระดมจ้างทหารผ่านศึกหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ หนึ่งร้อย นาย หน่วยพิเศษของสหรัฐตั้ง หนึ่งร้อย นายไม่ใช่น้อยนะคะ ไปประจำการดูแลจุดตรวจคือด่านที่ตั้งตามเมืองในกาซาเน้นเนตซาริม และทางแยกของถนนซาลาอัลดินที่ฉนวนกาซา จุดนี้เป็นจุดที่ปะทะกันเดือดมาตลอดและทหารอิสราเอลสูญเสียมาก ตอนนี้ใช้ทหารต่างชาติเป็นหน่วยรบพิเศษด้วยของสหรัฐไปวางกำลังตรงนั้น ก็ตามสัญญาเนี่ยไม่ให้ยุ่งกับคนปาเลสไตน์ ให้ตรวจเฉพาะรถ ว่ามีอาวุธมีอะไรไหม เนี่ยไปปักหลักแล้วนะคะ ร้อยนายหน่วยรบพิเศษสหรัฐ อัตราค่าใช้จ่ายอันนี้รอยเตอร์บอกเอง บอกว่าค่าจ้างเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อวัน ทหารรับจ้างที่อยู่ในฉนวนกาซา แต่จะได้รับเงินล่วงหน้า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ บุคลากรของ ยู จี Solution เขาจะ tag team กับ Safe Rich Solution ของบริษัทสหรัฐอีกเหมือนกัน เป็นบริษัทเอกชนของสหรัฐดูแลด้านโลจิสติก โลจิสติกเนี่ยการขนส่งเนี่ย เอ่อ น่าจะเน้นเฉพาะเรื่องทหาร แต่เขาก็อาจจะมีงานทางด้านขนส่งสินค้าแต่ไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่าสองบริษัทเนี้ยไม่ค่อยได้ปรากฏ เพิ่งจะปรากฏในงานรับจ้างจากอิสราเอลนี่แหละ เป็นบริษัทของสหรัฐดูแลโลจิสติก ดูแลทหาร พนักงานแต่ละคนจะได้เงินประกันนะคะ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษของสหรัฐได้รับเงินวันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวัน เงินทุนทางฝั่ง ยู จี Solution บอกว่ามาจากอิสราเอลและประเทศอาหรับที่ไม่ระบุชื่อ แต่สื่ออาหรับเขาสงสัยว่าน่าจะเป็นกาตาร์ เพราะกาตาร์เคยเสนอให้ใช้กองกำลังเอกชนดูแลกาซาหลังจบศึก อันนี้มันจบศึกแบบทิพย์นะคะ เพราะว่าในขณะแลกตัวประกันหยุดยิงแต่มีการยิงกันอยู่ ในเขตใกล้เคียง และในเขตที่ไกลออกไปอย่างเช่นเวสต์แบงก์นี่ยิ่งหนักเลย บุกทางทหารแบบเปิดเผยเลย มีการออกตัวอีกนะคะ บอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ในการคัดเลือกบริษัทรักษาความปลอดภัย แต่ตอนสมัยไบเดนถ้าจำได้นะคะเราก็ได้รายงาน ออกมาพูดชัดเรื่องนี้ว่าสหรัฐพร้อมสนับสนุนการว่าจ้าง บริษัททหารรับจ้างเอกชนสหรัฐมาเข้าร่วมงานกับกองทัพอิสราเอล ตอนนั้นอิสราเอลพูดถึง BlackRock ด้วยว่าจะได้สัมปทานดูแล ใน ฉนวนกาซาและในราฟาด้วย ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลนะคะ จากหลายสำนักเลยให้ความเห็นกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า พวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อ ไม่ค่อยคุ้นกับชื่อบริษัท ยู จี Solutions มันก็อาจจะเป็นบริษัทตั้งใหม่ก็ได้นะคะ จึงส่วนใหญ่แล้วผู้เชี่ยวชาญเขาจะรู้จักหมด อย่าง BlackRock เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก แต่อยู่ๆ ยู จี Solution โผล่มา แล้วก็รับงานจัดหาทหารหน่วยรบพิเศษด้วยร้อยนายนู่น คือไม่ได้ส่งมาในนามกองทัพสหรัฐหรอก แต่ส่งมาในนามเอ่อบริษัททหารรับจ้างเอกชน แต่ไปเกณฑ์ทหารผ่านศึกหน่วยรบพิเศษด้วยนะคะ เป็นซีลหนึ่งร้อยนาย น้อยสมรัยมีชื่อเพียงคนเดียวค่ะ ในเอกสารจดทะเบียนของบริษัท เจมสันโกวานี อดีตทหารหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ ดูไปคล้ายๆวากเนอร์ยังไงอย่างนั้น แต่เป็นเป็นในภาคของสหรัฐ การปรากฏตัวของทหารรับจ้างติดอาวุธของสหรัฐในฉนวนกาซา มันบอกอะไร บ่งบอกชัดถึงการเกี่ยวข้องของสหรัฐทั้งทางตรงและทางอ้อมในศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ ทรัมป์เปิดเผยจุดยืนชัดนะคะ อหังการมาก เสนอให้เนรเทศชาวปาเลสไตน์ไปประเทศอาหรับเพื่อนบ้านอียิปต์และจอร์แดน อ้างว่าเขาจะได้อยู่ในพื้นที่ที่สันติ จะสันติอะไร อิสราเอลประกาศจะยึดแผ่นดินของเพื่อนบ้านอาหรับด้วย เพื่อสร้าง The Greater Israel วันนี้ได้ขนาดนี้ วันหน้าใครจะมีการรับประกันว่าจะไม่เอามากกว่านี้ ทุกวันนี้ก็จ้องแล้ว อียิปต์ จอร์แดน เลบานอน เจอหมด ฉะนั้นความอหังการของทรัมป์ได้ผลักเพื่อนบ้าน แม้แต่อียิปต์จอร์แดนนะ ให้เกิดความไม่พอใจ เพราะการพูดอย่างนี้คือการเหยียบย่ำซ้ำเติมชาวปาเลสไตน์อย่างเปิดเผยเลย ไม่เคารพสิทธิของการเป็นเจ้าของประเทศของปาเลสไตน์ ทรัมป์กำลังผลักประเทศอาหรับที่จริงๆแล้วเตรียมอ้าแขนต้อนรับทรัมป์อย่างกลุ่มประเทศมหาเศรษฐีอ่าวนี่แหละค่ะ ดีดามาก ขนาดทรัมป์โทรไปขอ เอ็ม บี เอส นะคะ ให้ช่วยลงทุน เอ็ม บี เอส ก็รับปากนะ จะส่งเงินลงทุนไปถึง หกหมื่น ล้าน ไปสร้างอุตสาหกรรมในสหรัฐ แต่มาเจอไม้นี้ ไม้ว่าจะกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ คือจะขนปาเลสไตน์ออกไปจากประเทศของปาเลสไตน์ ไม่เลย หมดเลยความรู้สึกดีๆ ออกมาต้านชัดเจน และไม่ได้มาเดี่ยวด้วย ดึงสันนิบาตอาหรับมาประกาศต่อต้านทรัมป์ ห้ามขนย้ายคนปาเลสไตน์จากแผ่นดินปาเลสไตน์ ดูเอาละกัน จะว่าทรัมป์ด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจของสหรัฐ หรือต้องการยุยงให้มันเกิดศึก อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดได้ทุกด้านนะคะ แม้ว่าการหยุดยิงจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ของอิสราเอล เป็นเสมือนชัยชนะของการต่อต้านของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์และพันธมิตรในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ตาม แต่สิ่งนี้มันทำให้สาย extreme ขวาจัดโกรธพุ่งปรี๊ดนะคะ พร้อมไม่เลือกวิธีการ และมั่นใจว่าจะโหดเหี้ยมหนักกว่าเดิม รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของทรัมป์ก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อชัดเจนนะคะว่าอเมริกันยังคงสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไข อิสราเอลมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองแบบเต็มที่พูดเหมือนกันเปียบคำเดียวกันกับบลิงเคนและโจไบเดน ทรัมป์พูดว่าจะถอนกำลังทหารในซีเรีย แต่ไม่เคยพูดว่าจะถอนกำลังกว่า สี่หมื่น คน และกองเรือรบกองทัพอากาศในตะวันออกกลางเลย ไม่พูดเลย ตอนนี้ทหารเหล่านี้บินรบเหล่านี้เรือรบเหล่านี้ก็ยังวางกำลังอยู่แต่ละวันสูญเงินไปเท่าไหร่ มิหนำซ้ำนะคะ ยังเพิ่มการจัดจ้างบริษัททหารรับจ้างเอกชนเข้าพื้นที่กาซาอีกด้วย แบบนี้มันเตรียมสงบศึกแล้วมันเตรียมรบกันแน่ ล่าสุดก็ออกมาขู่อิหร่านอีก อิหร่านต้องไม่มีนิวเคลียร์ แปลว่าอะไร นิวเคลียร์แบบไหน อาวุธนิวเคลียร์หรือนิวเคลียร์สันติ วงเล็บ อิสราเอลก็มีไม่เห็นตรวจสอบ แล้วมีได้หรือสหรัฐกับอิสราเอลเท่านั้นหรือที่มีได้ อุณหภูมิความร้อนของศึกใหญ่ตะวันออกกลางมันไม่ได้ลดเลยค่ะ มีแต่เดือดพลั่กจอปะทุและจะรุนแรงมากกว่าเดิมซะอีก ภายใต้หน้ากากสันติภาพจอมปลอมของทรัมป์ไง